สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับหนึ่งในอัญมณีล้ำค่าที่สุดของทะเลอันดามัน สถานที่ที่งดงามราวกับหลุดออกมาจากภาพฝัน นั่นก็คืออ่าวมาหยาจังหวัดกระบี่นั่นเองค่ะ คุณอาจเคยเห็นภาพความงดงามของอ่าวมาหยามาบ้าง แต่รู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังความสวยงามที่ใครๆก็หลงใหล มีเรื่องราวที่น่าสนใจและการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่นี่ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของอ่าวมาหยา ความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติอันล้ำค่าที่หนึ่งของโลก เตรียมตัวให้พร้อมแล้วออกเดินทางไปสัมผัสความงดงามนี้พร้อมกันเลยค่ะ อ่าวมาหยา ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี จังหวัดกระบี่ เป็นอ่าวเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ภายในเกาะพีพีเล ที่นี่โด่งดังไปทั่วโลกจากภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง The Beach ที่นำแสดงโดยลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ ซึ่งถ่ายทำที่นี่ในปี 1999 ค่ะ เสน่ห์ของอ่าวมาหยาอยู่ที่ความสมบูรณ์แบบทางธรรมชาติ ทั้งหาดทรายขาวละเอียดราวผงแป้ง ที่ทอดยาวเป็นรูปเสี้ยวพระจันทร์โอบล้อมด้วย หน้าผาหินปูนสูงชันที่ตั้งตระหง่านเหมือนกำแพงธรรมชาติ และที่สำคัญที่สุดคือน้ำทะเลสีมรกตใสแจ๋ว ที่มองเห็นไปถึงพื้นทรายด้านล่างได้อย่างชัดเจน ใต้ท้องทะเลยังเต็มไปด้วยแนวปะการังที่สมบูรณ์และสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลมากมาย ทำให้ที่นี่เป็นสวรรค์ของนักดำน้ำตื้นและผู้ที่หลงใหลในธรรมชาติอย่างแท้จริง ด้วยความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้อ่าวมาหยากลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก แต่ความนิยมที่ถาโถมเข้ามาอย่างมหาศาล ก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศทางทะเลเช่นกันค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ แต่ละวันมีนักท่องเที่ยวนับพันคนหลั่งไหลเข้ามา เรือหางยาวและเรือสปีดโบ๊ทนับร้อยลำเข้าออกอ่าวไม่ขาดสาย สิ่งเหล่านี้สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับธรรมชาติ ทั้งปะการังที่ถูกทำลายจากการทอดสมอของเรือ และการเดินเหยียบย่ำของนักท่องเที่ยว สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลได้รับผลกระทบจากมลภาวะทางเสียงและขยะที่เพิ่มขึ้น รวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพที่ลดลงอย่างน่าเป็นห่วง หลังจากปิดไปเกือบ 4 ปี ในวันที่ 1 มกราคม 2565 อ่าวมาหยาก็ได้เปิดให้เข้าชมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาพร้อมกับกฎระเบียบที่เข้มงวดและแนวทางปฏิบัติที่คำนึงถึงความยั่งยืนเป็นหลัก มีการจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในแต่ละรอบ และจำกัดเวลาเข้าชมอีกด้วย ทุกขั้นตอนถูกออกแบบมาเพื่อให้เราสามารถชื่นชมความงามของอ่าวมาหยา ได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติอีกต่อไป เรื่องราวของอ่าวมาหยา ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องราวของสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม แต่ยังเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่โลกได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ มันแสดงให้เห็นว่ามนุษย์และธรรมชาติสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน หากเราเข้าใจให้เกียรติและเคารพขีดจำกัดของธรรมชาติ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวของอ่าวมาหยานี้บ้าง คอมเมนต์มาบอกเราได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุดกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวการท่องเที่ยวความรู้และแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้อีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ